สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากรอกข้าวคั่วนะคะ กรอกข้าวคั่วขายร้านของชำนะคะ ถุงละสิบบาท คั่วเองนะคะ คั่วมือ คั่วเตาฟืนนะคะ ที่บ้านเปิดร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้านนะคะ ก็จะทำขายเสริมของที่ร้านนะคะ คั่วไม่เยอะนะคะ คั่ว คั่วขาย นี่นะคะ ถุงละสิบบาท ถ้าคั่วเยอะเก็บไว้นานมันจะขิวนะคะ แล้วก็คั่วทีละนิดนะคะ หมดแล้วค่อยคั่วใหม่นะคะ กรอกใส่ถุงเล็กๆนะคะ หน้านี้ หน้านี้หน้าบุญบ้านนะคะ ก็เลย ก็เลยได้ขายดีหน่อยข้าวคั่ว พริกข้าวคั่วนะคะ พริกผงกับข้าวคั่วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นบุญบ้านเรานะคะ บุญบ้านดอนแก้ว อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ เสียง เสียงนกกระเจียวจ้าวนะคะ บ้านเรา เป็นบ้านนอกนะคะ เสียงนกเสียงกาก็จะเยอะหน่อย นี่นะคะ กะกะเอานะคะ นี่นะคะ ประมาณสาม สามช้อนนิดๆ กะเอา นี่นะคะ ถุงละสิบบาท